สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในทุกๆวันของ ฮานอยทั้ง3ฮานอยกับ ช่องสูตรเลขลับนะครับ เมื่อวาน เข้าเลขเด่นนะครับเข้าทั้ง3ฮานอยนะครับ46 76และ46นะครับเข้าฉ่ำๆทั้ง3ฮานอยเลยจริงๆแล้วเข้าทุกวันนะครับในช่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคำนวณจากเลขเด่นนะครับคำนวณเฉพาะ รอบนะครับเมื่อวันก่อนก็เข้าไป4ตัวตรงๆเลยนะครับอันนี้ก็ สร้างความตื่นเต้นพอสมควรนะครับ เรามาดูฮานอยวันนี้นะครับเลขเด่น อยู่ที่4และ2นะครับเลขมัดรวม414702นะครับอย่าลืมนะครับเลขทั้ง6ตัวนี้นะครับเรา ก็ลองคาดคะเนดูนะครับว่ามันจะกลับไปกลับมาขึ้นหน้าขึ้นหลังลงหน้าลงหลังขึ้นบนลงล่างอย่างไรก็ เข้าทุกวันนะครับอันนี้แต่ก็ไม่ฟันธงนะครับเพราะว่าอันนี้คือความน่าจะเป็นทางสถิติที่คำนวณจากสูตรนะครับ คำนวณเฉพาะรอบของฮานอยพิเศษวันนี้ได้2 3 8นะครับ สูตรเลข5ตัวคือ2 3 8 7 0รอผลกัน ในช่วงเย็นพร้อมๆกันนะครับ เรามาดูรอบต่อไปนะครับคำนวณเฉพาะรอบของฮานอยปกติวันนี้ได้เลข894สูตรเลข5ตัวคือ89430นะครับ และเพิ่มสูตรพิเศษให้ เพิ่มเติมนะครับมีเลข4ตัวคือ4913 4913นี่นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับในหลายๆรอบเขา ลงข้างล่างแล้วเขาก็ไปตรงๆเลยครับ49 41 43 91 93 13แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นข้างบนเขาก็จะกลับหลังมาหน้านะครับ ลักษณะอย่างนี้คือความน่าจะเป็นตามสูตร รอบสุดท้ายนะครับเรามาตามต่อกันที่คำนวณเฉพาะรอบฮานอย VIP วันนี้คำนวณได้เลข2 3 8เหมือนกันกับ ฮานอยพิเศษเลยนะครับ คราวนี้จาก ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับถ้า วันไหนมี เฉพาะรอบที่ค่อนข้าง เหมือนกันแบบนี้นะครับและเลขเด่นมีอยู่ข้างในนั้นด้วยก็น่าจะสร้างความตื่นเต้นอีกพอสมควรนะครับในวันนี้ สูตร5ตัวของเขาคือ2 3 8 7 0นะครับรอผลเช่นเดียวกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานกับการคำนวณตัวเลขนะครับตัวเลขที่คำนวณนี้คำนวณมาจากผลที่ออกของเมื่อวานนะครับเป็นความน่าจะเป็นทางสถิติทางช่องไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับเป็นเพียง การคาดคะเน ความน่าจะเป็นการวิเคราะห์เลขทางสถิติครับ ขอให้ท่านโชคดีครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ